สวัสดีครับคุณพ่อครับ อันคุณพ่อมาเฮ็ดหยังก่อนครับเนี่ย
โอ้ มาไล่หากะปูหาเขียด
หากะปูหาเขียดบ่ครับ คือเอารถไถมาครับ ไล่แบบใดครับรถไถนี่
เออ มาสอนเอา
โอ้ เอาผ้าใส่รถไถบ่ครับ บาดนี้เขาก็เอาไปลากไว้ในท่งไฮ่ท่งนาหม่องนี้นี่บ่ครับนี่ ในน้ำนี่บ่ครับ บาดนี้ไสครับได้ครับ
นั่นนี่
โอ้ พี่น้องครับ นี่บ่ครับ แมงหยังก่อเขาเอิ้นนี่
แมงขี้เต่า
โอ้ แมงตับเต่าหรือแมงขี้เต่าเนาะ อุ้ย คือหลายแท้ครับเนี่ย อุ้ย สุดยอดเลยตัวนี้ เขียดบ่ครับเนี่ย เขียด ปลาก็ได้คือกัน ปลาหน่อย ตัวนี้ได้บ่ครับ ปลาบ่เนี่ย
ได้อยู่
ปลาหยังเนี่ย
ได้สองปนสามปน
นี่ปลาหยังครับนี่ นี่เบิ่ง ผมเบิ่งนี่เด้อ ตัวนี้คือเอาใส่ของครับตัวนี้
ตัวนั้นแมงดานำ
โอ้ แมงดา โอ้ย หลายเลยตัวนี้ ปลาเต็มเลย
30 แล้วอยู่ในหั้น
บ่ โอ้ เต็มเลย เอาไปขายบ่ครับ หรือพากันเอาไปกิน
ทั้งขายทั้งกิน
โอ้ ทั้งขายทั้งกินเนาะ
แม่น
นี่บ่ครับ มานี่รถไถนี่สิเอาขึ้นรถกระบะนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ พี่น้องครับ ขี่รถมาหาเหรียญท่งไฮ่ท่งนากับพ่อเพิ่นมาทำมาหากินอยู่ทางนี่แหละครับ พี่น้องครับ ที่เป็นอำเภอเมืองมั้งเนาะครับ ฝั่งนี่เนาะ
อำเภออีหยัง
หรืออำเภอเมืองหรือยางชุมนี่แหละเนาะ บ่ครับ อ้าว นี่แหละครับ พี่น้องครับ การทำมาหากินของชาวอีสานบ้านเฮาครับ เพิ่นมาหาแมงดา โอ้ย สะออนแฮงนี่ เพิ่นสิเอารถไถขึ้นรถ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นเอาขึ้นแบบใด พี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่ นี่ โอ้ สะออนหลายแมง เขาเอิ้นแมงตับเต่าบ่ครับเนี่ย เอาไปขายตลาดไสครับบัดนี้
ตลาดราศี
โอ้ ตลาดราศีสไลเฮานี่บ่ เจ้าคนราศีบ่เจ้าก็ได้ เอาแม่นบ่
แม่น
อยู่บ้านไหนล่ะครับ ทั้งราศี
อยู่บ้านหวาน
โอ้ พี่น้องทั้งบ้านหวาน อำเภอราศีสไล เพิ่นมาไกลคือกัน คือฮู้ครับว่าหม่องนี้มันมีแบบนี้
มาหากิน
โอ้ เคยมาทุกปีบ่ครับ โอ้ ครับ ครับ
คนนิยม คนสั่งเขาสิได้ได้บ่
โอ้ คือว่าคันเขาสั่งเขาก็มาหาให้เขาเลย อ้าว ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับข้อมูลนั่นแหละครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ